เคไปแล้วค่ะ
อ๋อน้องมีงานเช้าลูก
โอเคค่ะ ค่ะ เอาโอเคค่ะสำหรับคอนเสิร์ต Beauty
And the Beast a comedy
Romantic ก่อน
อ๋อทุย
อ่ะ Romantic Comedy Concert นะคะ
ครับผม
ก็เริ่มแสดงวันวันอะไรนะ
วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบหก
เมษ
คนเดียวกันไหม
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันแค่พลิกปุ๊บ โอเคค่ะ
โอเค
ยี่สิบเก้ามิถุนายนค่ะจำหน่ายบัตรวันที่
ครับ
สิบห้า
สิบห้า นี้นะครับ
พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ
ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ใช่ค่ะ อย่าลืมจองเข้ามาเยอะนะคะ
ครับผม
ใช่จะเห็นทุกอย่างเลยที่ไม่เคยเห็น
แน่นอนเลย
พิเศษนะคะ guest ทุกคนเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากแสงสีเสียงอลังการ
Yeah
จัดที่ไหนนะคะ
Yeah โรงละครอักษราครับ ซอยรางน้ำ
ซอยรางน้ำใช่ค่ะ
เป็นสถานที่ที่เราเจอกันด้วย
ถูกต้องและจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่เราได้เจอกัน
นะ เราไปคัดเลือกกัน ยัง
อ๋อยังไม่ใช่ใช่ไหม
แหมเป็นสถานที่ที่เธอไปสร้างความฟินกันที่นั่นนะครับ
ยัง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 ค่ะยังไงนะคะพวกเราก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับคอนเสิร์ตนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็คอนเสิร์ต เนสท์เค ค่ะ
ครับ
เป๊ะเวอร์ on stage นะคะวันที่ยี่สิบหก
Yeah
พฤษภาคมนี้นะคะ ตอนนี้ก็สามารถจองบัตรได้เลยนะคะว่าจะเป็นบ้านรังนกนะคะ
Yeah
แล้วก็บ้านพี่เคค่ะ อย่าลืมจองเข้ามาเยอะๆนะคะ
Yeah
เราจะไปเป๊ะเวอร์กันแล้วก็มาสวยแล้วก็ร้ายกันว้าวว้าวว้าว
Yeah พอ
เหม็นปากกันไหมล่ะ
เออเหม็นเหม็น
<laughs>